ジャンジャンジャンボ地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲース、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲース、ジャンボジャンボジャンボゲース。
คุณไปเลยไปอ่ะ นี่ ตายแล้ว
วันนี้เสนอตอน โซ่ทองปีศาจ
อ๋อ พวกโกส
เจ้าฉลาดน้อยข้าผิดตัวจนได้แหมข้ามาเดี๋ยวนี้ข้านาโอกิทาชิบานะซะ จงล่อให้มันมาติดกับทำให้มันรู้รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มของโซ่ทองปีศาจว่ามีรสชาติยังไงจัดการมันเดี๋ยวนี้ไอ้พวกลูกกระจอกแล้ว
โอ้เร็วๆเข้าแหมจะวิ่งมาราธอนทั้งทีสร้างสปิริตให้ดีหน่อยสิเราอะมา พยายามเข้าเฮ้ยคาสิยะ นี่เราต้องเข้มแข็งไว้รู้ไหมเพราะว่าเมื่อไหร่พวกกอสจะบุกโลกแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นกับโลกเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นร่างกายเราเนี่ยมันต้องพร้อมอยู่เสมอเราต้องออกกำลังกายทุกวัน
คุณลุงครับ
อะไร
ด้วยฮะ
อย่าโอเอรีบมาเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วอืม เอออะไร
คุณลุงครับผมไม่ไหวแล้ว
โอ้ยอะไรกันแค่นี้ไม่ไหวซะแล้ววิ่งไปเร็ว วิ่งไปเร็ว
ทำไมคุณลุงดุจังนะ
ฮ่าฮ่ามา ตามมา เร็วโอ้ย ตามมาเร็ว ตามมา โอ้ยเร็วปะโท อ่ะโอ้ ไขมันมันเยอะแย่หน่อยเออ
คุณลุงก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เฮ้ยพูดมากนะปะโท เออโอ้ย
รีบวิ่งสิฮะ
เออ ตามอยู่นะ เอออะไร เอ๊ะรถคุ้นคุ้นตา
ฮะพี่นาโอกิ
เอ๊ะ ไม่ ไม่เห็นมีคนขับเลยนี่
น่าแปลกจังเลยต้องใช้พี่นาโอกิแน่เลยฮะ
งั้นวิ่งตามสิ
แต่ว่า
โอ้ยนี่เป็นลูกผู้ชายไม่ใช่เหรอไปเร็ว เร็ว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 จอดแล้วโอ้ยเดี๋ยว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  stop stop หยุดโอ้โหควันขโมงเลย
คุณลุงฮะมีควัน
เออเข้าไปดู
มีควันออกมา
เข้าไปดูค่อยๆค่อยๆโชว์มันได้ยินได้ยังไงไปดูสิไป
ไม่เอาอะ ไม่เอาฮะ
เอาเลยเฮ้ยมาโทษ
เฮ้ยทำไมคุณลุงไม่เข้าไปเองล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาโทษเดี๋ยวดู
ลุงอายุมากกว่านะ
ดูลาดเราก่อนสิ
ลุงเป็นหน่วยพิทักษ์โลกนะฮะ
ในควันมีอะไรสักอย่างแน่ๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออ
น่านะฮะ
โอ้โอ้
ฮะ
กิ้วกิ้วกิ้วไอตัวไรตัวไรแกไอพวกกอสนี่เฮ้ยเฮ้ยมาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็วโอ้โหมากันเพียบเลย
ฮะ
เฮ้ยหน่อยจะทำอะไรฉันฮะ
พี่ครับ
มีอะไรจ๊ะ
คาซึยะเหรอฮะ
ไม่รู้สิ
ผมไม่เห็นเลยครับรวมทั้งหัวหน้านากาโนะด้วย
อ๋อ คุณนากาโนะด้วย
ครับ
ฮัลโหล ใช่ค่ะ นาโอกิโทรศัพท์เธอจ้ะ
อ๋อ ฮัลโหล นาโอกิพูดครับ ว่าไงนะ แกเป็นใคร อะไรนะ หัวหน้านากาโนะกับคัตสึยะอยู่กับนายเหรอ
คัตสึยะเหรอ
ถ้าอยู่จริงแล้วก็ให้พูดสิ ฮัลโหล ฮัลโหล หัวหน้า คัตสึยะ
โอ้ยน้องคืออย่ามาพวกเราสบายดีไม่ต้องมา
หัวหน้าเกิดอะไรขึ้นน่ะหัวหน้า
นาโอกิ ได้ยินหรือเปล่า โอ้ย ฉันพยายามจะหนีออกจากที่นี่แล้วไม่ต้องห่วงคัตสึยะกำลังช่วยลุงอยู่ตอนนี้โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ อะไรโอ้โหอะไร อ่ะโอ้ยอยู่ทางนี้ไม่เป็นไรโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนี่
หน่อย ว่า โอ้ยอย่าเพิ่งไปสิมาทอเจ็บนะเว้ยเฮ้ยมาโอ๊ย โอ้ยจะไปไหน
คุณลุงฮะเป็นอะไรมากเปล่าฮะ
ลุงรู้ว่ามันจะทำอะไร ผมพยายามล่อให้นาโอกิออกมาแล้วเขาบุกโจมตีหน่วยพิทักษ์โลกมามัน เจ็บใจจริงๆ
คุณลุงฮะไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะผมจะหาทางออกจากที่นี่ให้คุณลุงเองฮะ
คาซึยะ
อืมเราต้องพยายามฮะ
เออ นี่ เราพูดนี่ก็เป็นเหมือนกันนี่ เสียงอะไรกันเนี่ย
รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ
อืม
ลุงฮะ เรารีบหนีกันเถอะ
เบาๆเสียงมันอยู่ด้านหลังนี่เห็นไหม
ลุง ฮะ
คาสึยะ อยู่นิ่งๆไว้
ผมจะจัดการกับมันเองคุณลุง คุณลุงรีบหนีไปก่อนนะฮะ
เด็กโง่เอ้ยโถ่เอ้ย เออระวัง โอบะ คาสึยะกับลูนากาโนะพวกก็จับตัวไปแล้วอ่ะ
ฮะอะไรนะ แล้วพวกมัน พวกมันจับไปทำไมอ่ะ
ยังไม่รู้ดิ หายไปพร้อมกันทั้งคู่เลย เฮ้ยนั่นเสียงอะไรอ่ะ
มันดังตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เมื่อคืนเหรอ
มันเป็นคลื่นที่แปลกมากเลยนะ แล้วคาซิยะล่ะฮะ
ตอนนี้หัวหน้ากับนาโอกิกำลังไปตามหาอยู่อ่ะโอ้ย
พี่ครับ มีการติดต่อบ้างไหมฮะ
ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มีเหรอ
นาโอกิเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย นั่นมันเสียงอะไรอ่ะ
นาโอกิ
เออ
ได้เบาะแสบ้างไหมเนี่ย
ยังเลยครับ แล้วเซซึโกะล่ะฮะ
เห็นว่าไม่สบายนะ
งั้นเหรอ
เธอดูแปลกๆบอกว่าได้ยินเสียงโซ่
อะไรนะ เสียงโซ่
เธอได้ยินจนทนไม่ไหวเธอว่างั้น
อะไรนะครับ เซซึโกะเหรอ
ใช่
อ้า อ้า
ระวังระวังเฮ้ยหมาอย่างกับงู
เซซึโกะ แล้วไปอ่ะ เซซึโกะ
นากิ นากิ
เปิดประตูสิ เปิดประตู เซซึโกะเปิดสิ
นากิ โซ่
เซซึโกะเข้มแข็งไว้
โซ่
เข้มแข็งไว้
นากิโซ่
เซซึโกะเปิดสิเซซึโกะ หน่อยเนี่ย เฮ้ย
ฆ่ามันเลย ฆ่านาโอเกะ
เฮ้ยนี่นะ
ฆ่ามัน
เฮ้ย เซซึโกะ อดทนไว้ เฮ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ย
ฆ่ามัน ฆ่านาโอกิทาชิบานะ
เฮ้ยอ่ะ
ดีมาก
อ่ะ อ่ะ
ฆ่ามัน เอ๊
เฮ้ย
ฆ่ามัน
เฮ้ย อ่ะ อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเฮ้ย อ่ะ
ฆ่ามันสิเว้ย ฆ่ามัน ฆ่านาโอกิทาชิบานะเดี๋ยวนี้
อ่ะโถ เซซึโกะ อ่ะ อ่ะ เซซึโกะอ่ะ ลืมตาสิ อ่ะ เซซึโกะ อ่ะ อ่ะ เฮ้ยอ่ะ อ่ะ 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 อ่ะเซซึโกะ อ่ะ อ่ะ อ่ะเฮ้ย เซซึโกะ เข้มแข็งไว้เซซึโกะ รีบหนีเร็ว เร็ว
เทพบุตรซาตานโกเน่ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว
อะไรนะ อ๋อทราบแล้ว หัวหน้าครับ ซาตานโกเน่ปรากฏตัวแล้วครับ
เอาละปฏิบัติการได้
ครับผม
Fighting Hunter ออกปฏิบัติการ
ดีนะ
เตรียมลูกดอกเพลิง
ลูกดอกเพลิงเรียบร้อยครับ
ซาตานโกเน่
ยิงได้ ยิง
หัวหน้าหัวหน้าโอโซ่
หัวหน้าครับหัวหน้าครับ
โซ่รัดคอ หัวหน้า
คนหน่อย
ระวังระวังเครื่องบินตก
มันรัดใจแล้วครับ
บังคับไม่ได้
หัวหน้าครับ ทำอะไรสักอย่างสิครับ หัวหน้า
โลกแน่เลย
หัวหน้าคะได้ยินแล้วตอบด้วยหัวหน้าคะได้ยินแล้วตอบด้วย แย่แล้วล่ะต้องเกิดอะไรขึ้นกับ Fighting Hunter แน่เลย
ว่าไงนะ แย่ที่สุดเลย
นาโอกิจะไปไหนอะนาโอกิ นี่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 
คัตสึยะ
คุณลุงรีบหนีไปแล้ว
จะบ้าหรือยังไงปะโถยทำมาได้ยังไงแบบนี้
รีบหนีสิฮะ
อ้าว
Fighting Hunter เอาละ พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
เออ มาแล้วเหรอ <laughs> โอ้ how are you today เฮ้เฮ้เอาเจอกับสัตว์ประหลาดมังกรทองน้องรักของพี่ยา
หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า
ฮะ คุณลุง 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 คุณลุงเป็นไรฮะ เป็นไรหรือเปล่าฮะ เข้มแข็งหน่อย
โลทองรวมตัวกันเป็นเจ้ามังกรทอง น่านอย่างนั้นมังกรทองสั่งมาจากเยาวราชจัดการมาเลยลูกรักเอาเลยจัดการยอดมนุษย์จัมโบเอเดี๋ยวนี้เลยอย่าช้า
แพะ แพะเลย
อุ้ย
เป็นยังไง
หน่อยสองหัวช่วยกันเหรอ
ใช่สิ <laughs> เราสามัคคีกัน
ไอ้
ได้เลย
อะไร
อะไร
ด้วยความเร็วเฮ้ยระวัง
อะไร อะไรไว้
จัมโบ้พิฆาต
ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวโอ้ยจุกแอกเลย
มา
เป็นยังไงพี่แคน
อยู่
นี่
โอ้ย
นี่
โอ้ยโอ้ยเบา
นี่
ตั้งตัวไม่ทันโอ้ย
นี่
พี่แคน
หัวหายสองคนต้องตาย
แล้ว
โอ้ยโอ้ยน้องคูณแย่แล้ว
โอ้ยโถคูณเลย แคนก็แย่
พี่แคนสู้เขา
ใช่นี่ไง
นี่แน่
เฮ้ย
ทำอะไรน่ะ เราทำมั่งดีไหมพี่แคน
จะคูณเสียงแคนซะแล้ว
จับหาง
เฮ้ยโอ้ยอย่าเล่นจักรจี้โอ้ย
มันทำอะไร
จักรจี้ดิ
มันจับหางเราม้วนต้วนเลย
ใช่
เอาเอาเอาไม่น่าพลาดเลย
จักรจี้โอ้ ย
อะไรกันนะพี่แคน
โอ้ยโอ้ยมันไม่ยอมให้เราไป
เฮ้ย
คุณงงแล้ว
ดูนะมันดึงไว้
เฮ้ย
นี่ไงหางกลลวง
คนหลวงเย่จะเอ๋
พลังแสงแฟลชเชอร์
อะไรมาอะไรเอาหลายสี
อะไรโอ้ยเอาฮัดเชยทำไมโอ้ย
โอ้ยเจ็บ
ไม่เป็นไรเหรอ
โอ้
ไม่เป็นไรสินี่เนี่ยเอาไปบ้างสิ
โอ้โห
นี่ไงนี่เป็นยังไงจ๊ะ
เสก ล้ม
ล้มเลยแหละเอ๊ะดีใจเอ้ยดีใจจริง
ให้ดีใจ ดีใจ คุณแคน
พลังใกล้หมดแล้ว
แคน
เฮ้ย
มันร้องอีกแล้วแหละ
อ่าวาบ
เจ็บใจนัก เอาละ มิสไซล์สังหาร
ไม่ลอยโอ้โอ้
โอ้ยโอ้
พลังแสงมรกต
โอ้ยน้องคูณ
โอ้ ยมันซ้ำสองเลยตายดีกว่า
เจ้าแน่มากยอดมนุษย์จัมโบเอ เอาไว้ข้าจะกลับมาแก้แค้นให้ได้ ข้าจะกลับมาให้ได้ เอ้ยข้าได้พาสปอร์ตซะก่อนนะนะข้ามานะ
แกได้แล้วคุณลุงฮะคุณลุงคุณลุง
เออช่วยลุงทีเออเออเออเร็ว โอ้ดีดีดีตรงนั้นแหละใช่ โอ้โหใช้เท้ายันเลยฮะ โอ้ ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเออ เออ ไอ้มา เอ้ยกัสยะนี่ใช้อันนี้ดีกว่าเอาจับอีกข้างวะนะอ่ะมาเลยเร็ว
ฮะ โอเคฮะ
อ่ะ หนึ่ง สองสามเร็ว
ไม่
ปึ๊กให้โอ้ว้าว
คุณลุงไม่มีแรงเลยเหรอฮะ
เฮ้ยลองอีกครั้งหนึ่งนะมีแรงแน่หนึ่งสองสาม
เฮ้ยสาม
โอ้ไม่โอ้โหทะลุเลย
สำเร็จแล้วพี่นาโอกิ
เออ
หัวหน้า
นาโอกิ
ปลอดภัยหรือเปล่าฮะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ใครกันแน่ฮะคุณลุง
มาโถเอ้ย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
สามสี่
หนึ่งสอง
เฮ้ย
หนึ่งสอง
สามสี่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้ยเหนื่อย
หนึ่งสอง
สามสี่
นี่นาโอกิเอ้ย
มีอะไรให้หัวหน้า
คือว่า
อะไรฮะ
เออเปล่าไม่มีอะไรหรอก
แปลกนะ วันนี้หัวหน้าดูแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
เออ อย่างเงี้ย
เอาละ
โอ้ยนี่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 อย่าวิ่งเร็วนักสิให้รอหน่อยปะโท เออเออกัสยะ
มีอะไรฮะ
เป็นไง อยากเป็นลูกของลุงไหมล่ะ
เออ
นะว่าไง
ไม่อะฮะ
ทำไม
ก็ผมมีแม่แล้วก็พี่ดาวกินี่ฮะแหม
เหรอโอ้จริงสินะ ลืมไม่ได้ยังไงเนี่ย
ผมไปก่อนนะฮะ
เออ เออ จริงสินะ เออเป็นเด็กจริงๆซะด้วยสิ เออ เราก็นึกว่าเป็นผู้ใหญ่ โอ้ยหน้ามืด
พี่นาโอกิ รอด้วยฮะ
ตามมาสิ เร็วเข้าเร็ว แล้ว เอานะ
คุณลุงคงเหนื่อยแล้วล่ะฮะ
แก่แล้วนี่ไปเถอะไป
<laughs>
ไปดีกว่าเร็ว หนึ่งสอง
โอ้ยนี่
อ้าว
สามสี่
รอด้วย
僕、立花直樹です。はじめ君はお母さんの病気を治すため蛇ヶ岳に登った。伝説の花エメラルド花があれば助かると聞いたからだ。しかしそこに待っていたのは怪獣オロロンガーであった。果たしてエメラルド花は本当にあるのだろうか。